อาจารย์ฟลุกโหราศาสตร์ชื่อดังทำนายเกี่ยวกับการกลับมาของท่านอ้น พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น โดยอาจารย์ฟลุกได้ทำนายไปว่า การที่ท่านอ้นกลับไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น ดวงท่านอ้นเป็นไปในทิศทาง ดวงที่ค่อนข้างเข้มแข็งมาก เพราะมีดาวเกษตราธิบดีอยู่หลายดวง จริงๆแล้วเชื่อมโยงกับคุณแม่ของท่าน คือท่านผู้หญิงสุจาริณี การที่ท่านอ้นกลับไทยก็แปลว่าดวงท่านผู้หญิงสุจาริณีขึ้นด้วย เราก็ต้องมองย้อนไป การที่ท่านลี้ภัยไป สิ่งสำคัญเลยของการมีชีวิต สามีภรรยาเมื่อเลิกกันแล้วเป็นอื่น แต่บุตรก็ดี บิดามารดาก็ดี โบราณว่าตัดไม่ตายขายไม่ขาด การที่ท่านอ้นได้กลับมาไทย หรือดวงท่านผู้หญิงสุจาริณีขึ้น อาจจะตีความได้ว่าดวงพระพันปีอ่อนลง เพราะฉะนั้นจะทายเป็นสองมุม มุมหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพของพระพันปี มุมหนึ่งอาจจะทายว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงประเทศบ้านเมือง เชื่อมโยงกับสถาบัน การเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับคนที่มีดาวเกษตราธิบดีเยอะๆแบบนี้ มักจะเป็นไปในรูปแบบที่ค่อนข้างจะสงบ ค่อนข้างจะราบเรียบ มีแบบแผน จะไม่ค่อยมีความรุนแรง แต่ถ้าจะมีความรุนแรง เพราะว่าดวงคนอื่น อันนี้ไม่แน่ โดยเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวชื่อดัง ได้มีการรายงานว่า ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กลับประเทศไทยเป็นครั้งแรก พร้อมกับมีภาพของท่านอ้น ที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยมีคนไทยบางส่วนมารอต้อนรับ ทั้งนี้วาสนานานุ่วมเผยว่าการกลับประเทศไทยของท่านอ้น วัชเรศรนั้นเป็นข่าวมาระยะหนึ่งแล้วสำหรับคนไทยในหมู่คนไทยในสหรัฐอเมริกา และหลังจากนี้น่าจะมีเรื่องดีๆตามมา ท่านอ้นกลับไทย ประชาชนปลื้มปิติ ทักทายไม่ถือตัว โดยการเดินทางมาประเทศไทยของท่านอ้น อายุ สี่สิบสอง ปี โอรสคนที่สอง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครั้งยังดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร สร้างความปลาบปลื้มให้กับคนไทยในครั้งนี้ ทั้งนี้เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมในโลกโซเชียล ก็มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ ยาวประมาณ สามสิบ วินาที ในโลกออนไลน์ ขณะที่ท่านอ้นเดินออกมาในช่องทางเดินของผู้โดยสารขาเข้า สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ มีคนไทยจำนวนหนึ่งไปรอรับ โดยท่านอ้นยกมือไหว้ ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม พร้อมกล่าวว่า ขอบคุณมากๆครับ อย่างไม่ถือตัว โดยต่อมาในช่วงเช้าวันที่ เจ็ด สิงหาคม ท่านอ้นก็เดินทางไปกราบสมเด็จพระสังฆราชที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม จากนั้นเดินทางต่อไปสักการะศาลหลักเมือง เสร็จแล้วเดินทางต่อไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และวัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร แต่ละสถานที่ที่ไปก็จะมีประชาชนที่ทราบเรื่องได้เข้ามาขอถ่ายภาพ ท่านอ้นก็ร่วมถ่ายภาพกับประชาชนอย่างไม่ถือตัวและเป็นกันเอง ท่านอ้นเป็นโอรสคนที่สองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีพี่น้องประกอบด้วย ท่านอ้วนจุฑาวัฒน์ วิวัชรวงศ์ พี่ชายคนโต มีน้องชายอีกสองคนได้แก่ ท่านอ๋อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ ท่านอิน ดอกเตอร์วัชรีวิวัชรวงศ์ และมีคณิษฐา คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยหากย้อนไปหลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธี ถวายพระเพลิง พระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ด้วยความขัดแย้งภายในครอบครัวส่วนพระองค์ ทำให้หม่อมสุจาริณีมหิดล ณ อยุธยาในขณะนั้น พาพระโอรส พระธิดา ไปประทับยังสหราชอาณาจักร ภายหลังพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระธิดาองค์เล็กมาประทับในประเทศไทย กระทั่งวันที่ สิบสาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีหนังสือผ่านสถานเอกอัครราชทูตไทย ประจำสหราชอาณาจักร แจ้งต่อส่วนราชการที่เกี่ยวข้องว่า ท่านชายทั้งสี่พระองค์ได้ถูกถอดออกจากสถานะพระราชวงศ์ และไม่มีสิทธิ์ในการใช้ฐานันดร หม่อมเจ้าอีกต่อไป โดยทรงเปลี่ยนให้ใช้นามสกุลพระราชทาน วิวัชรวงศ์แทน นอกจากนี้ท่านอ้นก็มีการเปิดใจผ่านสื่อต่างประเทศ ย้ำเราจากประเทศนี้มานาน ยี่สิบเจ็ด ปี ถือเป็นฝันที่เป็นจริงที่ได้กลับมา ไม่เคยลืมว่าเป็นคนไทย รู้สึกตื้นตันและสำนึกถึงพระคุณของประเทศชาติ อยู่เมืองนอกมานาน แต่ไม่เคยลืม นอกจากนี้ตลอดทั้งวันในโลกโซเชียลก็มีการกล่าวถึงการเดินทางกลับประเทศไทยของท่านอ้นหลังพำนักอยู่ในต่างประเทศมานานตลอดกว่า ยี่สิบห้า ปีในครั้งนี้อย่างล้นหลามจนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของทวิตเตอร์ ท่านอ้นปัจจุบันในวัย สี่สิบสอง ปี เป็นโอรสที่ active และมีบทบาททางสื่อที่โดดเด่นที่สุดในบรรดาสี่พี่น้อง โดยยังเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทางสังคมและศาสนา อาทิ การจัดแสดงประเพณีและวัฒนธรรมไทยในสหรัฐอเมริกา งานบำเพ็ญกุศลต่างๆ รวมทั้งงานที่เกี่ยวเนื่องกับพระราชสำนัก เช่น การถวายงานพระพรชัยมงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นต้น ซึ่งใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของท่านอ้นก็ได้มีการโพสต์ภาพท่านอ้นนั่งรถตุกๆอยู่ริมถนนรอบเกาะรัตนโกสินทร์ จากนั้นมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย ส่วนใหญ่ต่างก็ยินดีที่ได้เห็นท่านอ้นได้กลับมาเมืองไทย พร้อมอวยพรขอให้มีความสุขมากๆในการท่องเที่ยวเมืองไทยเป็นต้น ท่านอ้นจบมัธยมศึกษาตอนปลายจาก Trinity Prep School สหรัฐอเมริกา ปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์จาก Stetson University College of Law ประเทศสหรัฐอเมริกา ปริญญาโทสาขานิติศาสตร์จาก Stetson University College of Law ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งปัจจุบันท่านอ้นทำงานเป็นที่ปรึกษากฎหมาย บริษัทเมนีแอนด์กอร์ดอน และพำนักอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกามาโดยตลอด นอกจากนี้ท่านอ้นยังได้แก้ไขการเขียนสะกดชื่อตัวเอง จากวัชระเรศรเป็นวัชเรศร เนื่องจากมี